เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งไปยิ้มไปคือจั่งอั่นสาวบึงกาฬบ่จ้า เบิ่งไปยิ้มไปจ้า มีความสุขไปกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับน้องนาริตะน้องโตเกียวโดนโดนเพิ่นสิได้พ้ออั่นกันกับพ่อเพิ่นเทื่อหนึ่งเนาะ ติดตามขอบหน้าจอจ้า บ่ห่างเลย สาวบึงกาฬสิเอาคลิปตาฮักตาฮัก อั่นรวบรวมคลิปตาฮักของอั่นพ่อลูกมาให้เบิ่งเด้อจ้าแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลาย เอฟ ซี เฒ่าทั้งหลาย <laughs> ไปเบิ่งความตาฮักตาแพงของพ่อลูก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เลี้ยงลูกเก่งเก่งพี่น้อง เลี้ยงลูกเก่ง ป้อนข้าวลูกก็เป็น เอาลูกเป็นปานผู้หญิง คุณพ่อที่แสนดี คุณพ่อที่แสนอบอุ่น ลูกสาวก็ตาฮัก ลูกชายก็ตาแพงเทิงหล่อ ไปเบิ่งคลิปกันอย่าเว้าหลายยายห่าง
โอ้โห รถไฟจะไปโคราช ถึงราช ตดอีกที่ ถึงอะไร ตดอะไร มันต้องลงลิฟต์บอก
ไม่มีอยู่ใช่ไหม
นี่ไงลิฟต์ ใช่ไหม น้องลิฟซี่ ใช่ป่ะล่ะ
โตเกียวเฮ็ดนา
ลิฟต์อยู่นู่นลิฟต์อยู่นู่นลิฟต์อยู่นู่นฟังนู่น
โตเกียวเฮ็ดนาไหม
ถ้าดูก็ลงลิฟต์ไง
มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอพวกอีพวกร้านสภา
ใช่ไปชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
กินอะไรดีนะ
อยู่ตรงข้ามกันเลยนะพี่
กินอะไรกับผู้บ่าวดีนะ
เอาไหม
กินอะไรกับผู้บ่าวโตเกียวดีนะโตเกียวมากับพ่อ กินขนมไหมอ่ะ กินขนมไหมไปมา
ไป
กินอะไรนะ กินอะไรอร่อยอร่อยนะ อันนี้ อูด้ง อูด้ง
ไหนอ่ะ เหมือนพ่อเลย
อูด้ง อูด้ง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 
อืม
ไก่ทอดกินได้ไหมล่ะ งำอ่ะ งำ
ไหนมาม่าเผ็ด เออเอาเลย
สั่งเมนูอาหารพี่น้องถ้ามากินอาหารญี่ปุ่น
ไม่เอาอันนี้ทำไมเอา
อาหารเกาหลี ไหนเมนูใหม่อันไหน
ใบนี้
อุ้ยเยอะเนี่ยอันไหนอันไหนเผ็ดวะ
เยอะอยู่นะอันนี้เผ็ด
เอานี่
ข้าวยัง
ปาดเล่นเล่นข้าคือหมีภูข้าชื่อหมีภู ตัวน้อยๆเจ้าชื่ออะไร โตเกียว
หาของมาไหม
อ่ะไม่ตาใส่หน้ากากหมีภูเร็วพูดกับพูดกับโตเกียวเจ้าชื่ออะไร
หน้ากากผิดทาง
เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่ออะไรเจ้ารู้หรือไม่
พ่อบิ๊กพ่อบิ๊กพ่อบิ๊ก
ในแต่ระบายอะไรอ่ะ
โตเกียวดูดหลอดเป็นปะล่ะ
ระบายเป็นกล่องจุ่ม
กล่องจุ่ม
อันนี้
เอาตัวเกียวระบายเนี่ยเอา
อันนี้อันนี้กล่องจุ่มเบบี้
โตเกียวหลอดดูดไหม โอเคโอเคโอเคของหนู
เอาหนูเอาหนู ของหนู
อ่ะของหนูวันนี้ลูก
เอาหนูอันนี้มา ขอบคุณครับยัง หล่อยังยิ้มหล่อยังทำทำตาบานยังทำเปรี้ยวยัง
เหลืองนี่สีเหลือง
เอายามากินน้ำมั้ย
สีเหลือง สีเหลืองกับสีดำผสมกัน
ของหนู ตัวเกียวกับของหนูแล้วของผม ของผม
ขอน้ำเอื่อยหรือเปล่า
นี่ มันระ
อันนี้ก็จิ้มคิ้ว
ตาสวยมาก
มีจิ้มจมูกโถเกียวก็จิ้มจมูก
อะไรนะคะ
สวยมาก
ใครสวย
อ่ะ หมูจิ้มหมีจิ้มตา น้องเกียวก็จิ้มตา
เร็วหิวแล้วหิวแล้ว
หิวแรงปะล่ะ หิวแรงปะล่ะ
รอพี่น้ำตาลแป๊บนึงค่ะ
อ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
บัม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 ไก่ไก่ไก่ chicken chicken เอาอ่ะก่อนมันบอกให้เข้าปาก
เร็ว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 
เร็วๆหน่อยเร็ว
อ้าว
แป๊บนึงค่ะลูก
เร็ว
อันนี้ไก่ไก่ไก่
กินไก่กินไก่กิน
หวานในบลูกลูกเผ็ด อืมหวานมาก
กินไก่กินไก่ เอากรอบ
ยำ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 แห้งแห้ง กินเก่งเก่งพี่น้อง กินเป็นให้ยังนี่นิดหน่อยนี่ เอ้า
ไม่ตามมองเห็นอะไรอ่ะ
ข้ามมาไงนี่นะ
ยังไม่เคยไปคาเฟ่น้องเลยจัง
อืม อ่ะ
เคยไปแล้ว ไม่ใช่คาเฟ่
ยัง ฟินแลนด์คาเฟ่ยังมีมีแต่โตเกียวไป
ไม่เคยมีแต่โตเกียว
โนโนโนลูกไม่เอาของพี่ไม่เอาของพี่ลูกเอาของเตียนดีกว่า ช้อนพญาช้อน
ตักได้ไหมล่ะ
พญาช้อนพ่อก็จะกินซุปกุมกิมจี้อะไรปะ
มาเดี๋ยวตักให้มา มาตักให้มา
อืม
ข้าวอยู่นี่ลูกข้าวอยู่นี่
อืม เย้